สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง Som a two M นะครับ คลิปนี้เรามาชมดอกไม้สวยๆกันนะครับ ที่เห็นนี้จะเป็น ดอกยิปโซนะครับ ดอกยิปโซสวยๆ จากปากคลองตลาด เทศกาล วันวาเลนไทน์นะครับ นี่ครับ นี่ก็ทำมาโดยเฉพาะนะครับทำมาเพื่อ เทศกาล วาเลนไทน์เลยครับ จะย้อมสีมาหลายๆสี อันนี้จะเป็นการดูดสีนะครับ ดูดสีหรือไม่ก็ ย้อมสีนะครับ ไม่ใช่ฉีดพ่นนะครับ อันนี้เป็นยิปโซสดนะครับ ยิปโซสดนำเข้าจากจีน นี่นะครับ นี่ยังเป็นดอกสดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะหยิบให้ดูนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่านะครับ ดอกยิปโซในเทศกาลวาเลนไทน์แบบนี้จะขายดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ออเดอร์ที่ลูกค้าสั่ง ย้อมได้หลายสีนะครับ นี่นำเข้ามาจากจีนก็จะเป็นการรวมสีมาเลย หรือไม่ก็ ย้อมสีมาเป็น ห่อละสีห่อละสีมาเลย ดอกยิปโซกับยิปซีนี้จะคล้ายๆกันนะครับ ยิปแต่ยิปซีนี้จะเล็กกว่านะครับ ดอกเล็กกว่านี้จะเป็นยิปโซ ยิปซียิปโซนี้ก็จะใช้ในการ เวลาแต่งงานนะครับ ที่เสียบผมเจ้าสาว ก็คือเนี่ยครับยิปโซนี่ครับ นี่เป็นเป็นดอกสดนะครับ จะมีน้ำชุบสำลีแล้วก็ห่อไว้นะครับ อันนี้จะเป็นการดูดสีนะครับ ดูดสีแล้วก็ตุ้มน้ำที่เป็นสำลีห่อไว้ จะดูก้านนะมันจะดูเราจะดูที่ก้านนะครับ ดูดสีก็จะเป็นมีสีขึ้นมาตามก้านนะครับและดอกยิปโซนี้เมื่อมีการขนส่งนะครับ ระหว่างเดินทางขนส่งก็จะต้องทำตุ้มน้ำแบบนี้เพื่อไม่ให้เหี่ยวนะครับ ดอกยิปโซนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งมากนะครับ ความหมายก็คือ รักแรกพบ รักบริสุทธิ์ รักจริงใจ ซึ่งก็จะเป็นที่นิยมนำมาใช้ในงานพิธี แห่งความรักต่างๆนะครับ ก็จะเป็นดอกไม้สื่อความหมายดีๆ มีคุณค่า แบบนี้ก็สามารถเอาไว้นานๆได้นะครับ แต่ว่าต้องทำให้แห้งนะครับ ถ้าไม่แห้งนี้จะเกิดขึ้นรานะ เกิดเชื้อราขึ้นก็จะอยู่ได้ไม่นาน ดอกยิปโซนี้ถ้า เหลือจากการใช้นะครับ สามารถตากแห้งนะครับ ด้วยการทำแห้งนะครับ แล้วก็มาย้อมสีย้อมสีได้ ย้อมสีด้วยการฉีดพ่นหรือว่าย้อมด้วยสี ย้อมใหม่ก็ได้นะครับ สีต่างๆสวยนะครับ เป็นการเพิ่มมูลค่า นี่ทำตามออเดอร์สั่งนะ ตามลูกค้าสั่ง ล็อตนี้ของร้านฟลาวเวอร์แลนด์นะครับนำเข้ามา จากปากคลองตลาดนะครับ ร้านจากปากคลองตลาด ชุดนี้รู้สึกก็จะส่งไปกัมพูชาหมดแล้วครับ ลูกค้าจองหมดแล้ว เนี่ยครับสีสวยๆยิปโซ ดูดสีนะครับ ในเทศกาลวันวาเลนไทน์ปากคลองตลาดนะครับ เราเห็นสวยๆก็นำมาให้ชมกันครับ ดอกไม้สวยๆในเทศกาล วันวาเลนไทน์นะครับ ช่วงนี้ก็จะมี หลายๆคลิปในช่องนะครับ เข้าไปชมได้นะครับ สามารถเปิดดูได้ครับ ดอกไม้สวยๆ จากช่อง Som a two M นะครับ ท่านชอบก็มีหลายๆคลิปให้ชมนะครับ เข้าไปชมได้เนี่ยครับ ดอกกุหลาบสวยๆไปจัดเข้ากันนะครับ เข้ากันแล้วมันจะสวย ดอกกุหลาบแดงกุหลาบวาเลนไทน์สวยๆนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Som a two M เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ